เอายัง
ก็กูกดแต่มาเจ้าแล้วเนี่ย
<laughs> รออยู่นะ ต่อไปจะแกะอลูมิเนียมออกจากเหล็กนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยขาวๆตรงเนี้ยเป็นอลูมิเนียมหมดนะขาวๆตรงเนี้ยเป็นอลูมิเนียมหมดเลย โดยที่เริ่มแรกเขาก็แกะเอาอลูมิเนียมอยู่ที่ขาครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยหยิบมาก่อนงัดออกมาครับงัดออกมางัดออกมา นะครับนี่นะครับ ปืนออกปืนออกปืนออกนี่ปิ๊ก ถ้าแก้หมดแล้วมันก็ได้จีอีนะครับ จบคลิป <laughs>